อะไรอ่ะจะชอบปลาไหลเหรออุ้ยถ้าข้าเป็นเจ้าก็จะบินหนีไปดีกว่า
พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก
มันจะเล่นผมมึง
พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก ความสนไม่เคยปรานีใคร พี่บิ๊ก
ข้าทนเจ้าไม่ไหวแล้วนะเขี้ยวขอได้เวลาเลือกแล้วมันหรือข้า
เนี่ย พี่บิ๊ก พี่ครับ
เราก็นอนอยู่มันบีบ
พี่บิ๊ก
บีบแล้วเจ็บเล็บด้วย
บิ๊ก
มันบีบไม่เจ็บก็พูดเราเล็บจิก ลงไป อ่ะ
No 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 ไม่ไม่ไม่อย่าเข้ามา
บางทีกูก็เจ็บ มันยิ่งยุอ่ะ
เขี้ยวขอเป็นไง
เจ้าใช้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับมังกรแล้ว จบแล้ว
นี่มันบ้าบ้าบีบตัว
เจ้าอยากได้เบาะแสเพิ่มไหม
บ้านี่เด็กนวดป่าไง
ตัวอย่างโรแมนติก comedy คลาสสิกหนุ่มได้มังกรหนุ่มเสียมังกร มังกรนอนหลับหนุ่มกินหนุ่มนอนหลับมังกรกิน
แม่ สู้
ข้ายอมแพ้ถ้าอยู่กับเพื่อนสาวเขี้ยวขอมีความสุขกว่าข้าข้าก็คงมีความสุขด้วย เอาละก็ว่าข้าจะไปนอนพักสักสองสาม สัปดาห์
ว้าว ดูไม่ใช่สน็อตเล้าเลย ยอมแพ้ง่ายขนาดนี้
ทำไงได้เขี้ยวขอทอดทิ้งเขาไปแล้วเหมือนกันข้าคงจะสลดใจหากเจ้าอ้วกและก็เจ้าเรอทอดทิ้งข้าไป
ทำไมอะ ทำไม
ข้าทอดทิ้งเจ้า
เพียงแข็งคลื่นกู
เอ่อไม่เป็นการรบกวนหรอก
เราต้องหาเขาคนเดิมกลับมาทันทีเลย
ลงมา
หมายถึงเรามีงานต้องทำ
สนับส